ก่อนจะไปตัดสินว่าละครที่เราเคยเห็นผ่านตาเนี่ยมันแย่นะครับผมเรามาทำความรู้จักละครประเภท microdrama กันก่อน ซึ่ง microdrama เนี่ยครับก็คือละครที่มีลักษณะสั้น ใช้เวลาต่อ หนึ่ง ตอนเนี่ยไม่นานมากนัก อาจจะอยู่ที่นาทีหนึ่งสองนาทีนะครับผมหรือว่าไปจนถึง สิบ กว่านาทีก็ได้ นอกจากนี้ครับบางเรื่องอาจจะมีหลาย ๆ ตอนต่อเนื่องกันบางเรื่องเนี่ยหนึ่งนาทีครึ่งแต่มี แปดสิบ ตอนบางทีเราก็ล่อเป็นหลายชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะครับผมนอกจากเรื่องของระยะเวลาครับละครเหล่านี้มักจะมีลักษณะที่ผลิตมาเป็นแนวตั้ง เพื่อรองรับกับพฤติกรรมคนที่ชอบดูผ่านโทรศัพท์ และจะมีลักษณะพล็อตที่น่าสนใจจนดึงดูดคนดูเอาไว้ได้ ผมไปดูมาเรื่องหนึ่งครับชื่อว่า The Missing Master Chef ครับผมเป็นละครสั้นจีนครับที่ว่าด้วยเรื่องของเหตุการณ์จะเป็นยังไง เมื่อเชฟที่เรียกว่าเชฟเทวดาเนี่ยหายตัวไป แล้วพี่แกเนี่ยไปแฝงตัวเป็นเด็กหลังครัวในภัตตาคารแห่งหนึ่งครับผม ทีนี้ก็ตาม step ละครคุณธรรมที่เราเคยเห็นผ่านตาครับ ก็จะมีคนเข้ามาดูถูกว่าทำได้หรอนู่นนี่นั่น เป็นเด็กหลังครัวเป็นคนหั่นผักก็ไม่เห็นจะได้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับแต่ว่าไม่มีใครรู้ครับว่าจริงๆไอ้หมอนี่เนี่ยเป็นเชฟระดับเทวดากันเลยทีเดียวนะครับผมคือผมไปดูมาแล้วไอ้เหี้ยเก่งจริง